กัดแล้วครับทีนี้ ครับผมพอดีขี่รถมาเจอหมายข้างทางนะครับ เห็นปลาขึ้นน้ำเยอะมากนะครับ เดี๋ยวลองตีดูครับ เสียงดังหน่อยนะครับ หมายสวยมากครับตรงนี้ แต่ว่าคนน่าจะ ตีเยอะนะครับ เหมือนเป็นมุมนานะครับผม เป็นน้ำมารวมตรงนี้นะครับ วัดปลาต้องระวังด้วยนะครับเนี่ย ข้างหลังกัดแล้วครับทีนี้ กัดแล้วครับทีนี้ โดนเลย เผลอจนได้ ดันตามมาแล้วก็กัด นี่นะครับผม กัดเป็น ศรพิษ 3.3 เซนนะครับ นี่ครับเต็มปากเลย ดันตามอยู่หลายรอบนะครับ ใสสวยเลยครับตัวนี้ใสอ้วนๆเลยครับปลานา หมายเป็นหมายท้องนาน้ำท่วมนะครับตรงนี้เหมือนเป็นมุมนาครับน้ำจะเยอะกว่าตรงอื่นนะครับ ปลาน่าจะมารวมตรงนี้นะครับผม ตีย้ำๆหน่อยครับหมายข้างทางเลย เพิ่งมาถึงนะครับยังเช้าอยู่เลย ใสสวยครับ ฝากไว้เลยครับ พิษ 3.3 สวยงามมากครับผม ลองซ้ำดูอีกนะครับผม มีตัวขึ้นน้ำเยอะอยู่นะ ขึ้นน้ำปลาอะไร ปลาอะไรขึ้น ให้ออก โดนอีกแล้วครับ ดันตามดีนัก ใช้นี่ตัวนี้แหละครับที่ดันตาม ศรพิษ 3.3 ตัวเดิมนะครับสีเหลืองเนี่ยเต็มปากเลยมันดันตามมาหลายรอบนะครับ ตัวไม่ค่อยโตกัด โดนยากนะครับเนี่ยครับ สุดท้ายก็โดน เต็มปากเต็มคำปลาช่อนนาข้างทางครับ ตัวเล็กนิดเดียว นี่ครับ ไม้ เสียงดังหน่อยครับผม โอเคครับฝากไว้ด้วยครับกบยางศรพิษเหยื่อจากค่าย Jump บายนะเป็นหนึ่งครับเนี่ย สุดยอดมากครับผม หมายนาข้างทางนะครับผม คนเยอะมากเลยวันนี้ ตรงนี้น่าจะมีคนตีไว้แล้วครับ ลองตีดูแล้วกัน ปลาอะไรขยับ ขยับ กัดไม่โดนกัดไม่โดน ไม่โดน กัดยังไงของมัน โดนเลย โดนเลยครับโดนเลยครับ นะครับ นี่นะครับผม อะไรครับ <laughs> ได้ยังไม่เยอะครับ <laughs> 2-3 ตัว นี่นะครับ กัดเป็นกบยางศรพิษนะครับ แบบนี้ครับเนี่ย เต็มปากเลยนะครับผม เป็นหมายท้องนานะครับ เป็นมุมนานะครับ คนเยอะมากเลยครับวันนี้ <laughs> ไซส์สวยเลยครับผม ศรพิษสีเขียวนะครับ เหยื่อจากค่ายจำไม้นะเป็นหนึ่งนะครับ นี่ คนเยอะมากเลยวันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับกบยางศรพิษเหยื่อจากค่ายจำ สุดยอดมากครับผม จากบางเรนถึงบางบ่อ หมายนา ออดจำครับ
เฮ้ยน่าย่างไปหันดิ
ไม้เดียวเลยครับ ไม้เดียวเลยครับผม โอ้ ไม้เดียวรู้เรื่องครับผม
ใส่ไงนะอยู่กับลูกมันนะ
โอ้ใช้ไม่ใหญ่เลย นี่ครับ
แทงนู้นน่ะไหลข้อ
<laughs>
บอกคนนั้นไปด้วย
กัดออดจำครับ นี่ครับตีไปไม้เดียว <laughs> นี่ครับผม เป็น ไม้นานะครับ ช่วงแดดๆนั่งพักกันเนี่ย <laughs>
พูดอะไรอ่ะ
โอเค เดี๋ยวกด ปล่อยไป นี่ครับ ออดจำนะครับฝากไว้ด้วยครับเหยื่อจากค่ายจำไม้นาเป็นหนึ่ง ทีนี้แม่คอกครับเดี๋ยวปล่อยมันไป ลองตีดูนะครับ ไม้เดียว
ใส่ถังเดียว
เอ้าให้ลงน้ำบ่ลงไว้
ไปไม่เอามา นั่นแหละเห็นขับปลาปล่อยแล้วแหละเอามาใส่ถังเดียว
ไป ไป
เห็นขับปล่อยแล้วก็แห้ง
ไปไปไปโอเค <laughs> ครับผม มาข้างทางครับ ศรพิษ33นะครับ โดน โดนสองไม้ สองไม้โดนเลย ที่ทำไมท้องมันลายอย่างนี้ มันก็ไม่มีคอกนะครับ นี่ครับผม บ้า นี่ครับศรพิษ 3.3 เส้นครับผม สีส้มนะครับตัวนี้ ช่อนนานะครับ เป็นหมายนาข้างทางครับตีไปสองไม้เองนะครับนี่ครับ ไม้ ตรงนี้มันเป็นช่องนะครับ มีโล่งๆให้ตีได้นะครับ รู้เรื่องเลยครับผม กบยางศรพิษ 3.3 เซนครับเหยื่อจากค่าย Jump ไม้นะเป็นหนึ่งนะครับผม <laughs> ตีไปสองไม้รู้เรื่องเลยฝากไว้ด้วยครับ ศรพิษ 3.3 นะครับ สุดยอดมากครับผม ตรงนี้ลองดูครับ น้ำมันล้นทางครับตรงนี้ <laughs> ขึ้นมาฝั่งนี้ขึ้นมาโชว์ตัวก่อน ดุจริง แป๊บนึงนะครับ ทีแรกกัดใกล้ๆกัดชากนะครับ วัดไม่ทันเลย เดี๋ยว โอ้ ดิ้นอะไรตั้งนานเนี่ย นี่ครับ เป็นปลาช่อนนะครับ เอ้า กัดลูกปลาอีก ปลาช่อนครับ ไซส์ไม่ค่อยโตมากนะครับ ทีแรกกัดอยู่ใกล้ๆเนี่ยแล้วตีย้ำไปอีก 2-3 ไม้นะครับ กัดเลย กัดเป็นศรพิษนะครับ ศรพิษสีน้ำเงินตัวนี้ครับนี่ ศรพิษสีน้ำเงินนะครับ เกิดจากค่าย Jump ไม้น้ำเป็นหนึ่งนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม <laughs> สภาพไม้เป็นแหนครับน้ำท่วมทางตัวนี้ โอเคครับผมสุดยอดครับ